สวัสดีค่ะทุกคนคุยก่อนเกมกับ Mookji กลับมาอีกครั้งนะคะ นัดนี้ match week ที่ ยี่สิบห้า แล้วเนาะ Manchester United มีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Tottenham Hotspur นะคะเตะกันในวันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยเนาะ คือ สอง ทีมนี้นะคะถ้ามองภาพรวมคร่าวๆเนี่ยก็จะเห็นว่าทีมหนึ่งเป็นทีมอันดับ สี่ นะคะกับทีมอีกทีมหนึ่งก็คือทีมกลางตารางหน่อยเนาะอันดับที่ สิบสี่ นะมาเจอกัน แต่ว่าคือถ้ามองย้อนกลับไปนะคะไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยพูดตันพูดกันตามตรงเลยนะ แมนยูเนี่ยอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เพิ่งจะกลับมาหายใจหายคอได้ในยุคของ Michael Carrick นี้นะคะที่เป็นกุนซือชั่วคราวอยู่ในตอนนี้นะคะผ่านมา สาม นัดเนี่ยฟอร์มก็กำลังร้อนแรงเลยนะคะ แล้วก็ยังต้องรอดูต่อไปนะว่า บททดสอบในเกมที่เหลือเนี่ย Carrick จะยังคงทำได้ดีอยู่ไหมนะ แต่ที่ผ่านมา สาม นัดนะคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่า สาม เกมเป็น สาม ชัยชนะนะคะแล้วก็เก็บได้ เก้า แต้มเต็มเลยนะ ล่าสุดเนี่ยคือถ้านับย้อนไปเนาะก็จะมีชนะ Man City เนาะชนะ Arsenal นะคะแล้วก็ล่าสุดคือเฉือนเอาชนะ Fulham ไปได้ สาม ประตูต่อ สอง นะคะด้วยประตูชัยจากนาทีที่ เก้าสิบสี่ ของเบนจามินเชสโกนะคะ คือ การ มาคุมทีมของ Carrick เนี่ยมันทำให้เราเห็นแมนยูเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะคะทำให้การดูบอลเนี่ยมันกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งเนาะ ปัจจุบันเนี่ย Manchester United นะคะไม่แพ้ใครในลีกมา เจ็ด นัดติดต่อกันแล้วนะแล้วก็ชนะไป สี่ เสมอ สาม นะคะ ที่สำคัญกว่านั้นคืออันดับในตอนนี้ค่ะเราอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางนะคะอยู่เหนือเชลซีเหนือลิเวอร์พูลนะคะ แล้วก็ถ้าชนะเกมนี้ได้เนี่ยก็จะมีแต้มมากกว่าทั้งฤดูกาลที่แล้วซะอีกนะคะทั้งทั้งที่ยังเหลือนัดให้เตะเนี่ยอีกตั้ง สิบสาม นัดนะคะให้เล่นเนาะ นี่ก็คงจะไม่ใช่แค่ฟอร์มดีนะคะทุกคนแต่เราว่ามันเป็นสัญญาณของการกลับมานี่ของแมนยูเรานะคะ เกมนี้เนี่ยคือ ถ้าดูจากอันดับอาจจะมองว่ามันง่ายนะเจอทีมกลางตารางเนาะแต่ถ้ามองจากฟอร์มช่วงหลังเนี่ย ก็อาจจะไม่ชัวร์ขนาดนั้นนะทุกคนคือถ้าดูสถิติ head to head เนี่ยต้องยอมรับว่า เป็นอะไรที่ไม่ค่อยเข้าทางแมนยูเท่าไหร่นะคะห้านัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ย Manchester United ไม่ชนะ Tottenham Hotspur เลยนะคะ เสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามนะ หรือถ้านับไปยาวกว่านั้นนะคะแมนยูเนี่ยไม่ชนะสเปอร์ในลีกมาแล้วหกนัดติดต่อกันนะคะเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เลยถึง หนึ่งเก้าสองหนึ่ง เลยนะคะ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสเปอร์ก็บุกมาอัดแมนยูนะคะถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด สามศูนย์ ในแบบที่แฟนบอลนั่งเงียบกริบกันทั้งสนามเลยนะคะโดนไปสามลูก แล้วถ้าย้อนกลับไปเกมล่าสุดที่เจอกันเนาะก็เดือนสิงหาคมนะคะที่ที่ลอนดอนนะที่ลอนดอนเหนือ แมนยูเนี่ยอรอดด้วยประตูตีเสมอนะคะนาทีที่ เก้าสิบหก ของมาตาเดลิกนะ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยพูดกันตามตรงนะสเปอร์ดูดีกว่าในหลายๆช่วงหลายๆจังหวะนะคะแมนยูก็โดนกดโดนบีบเยอะนะคะเกือบจะแพ้มาแล้วนะ แล้วก็นี่แหละค่ะคือ <laughs> เกมที่เป็นของแสลงของแมนยูเลยนะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้โกหกอะไรเนาะ แต่ว่าในอีกในหนึ่งนะคะอย่างที่เราพูดทุกคลิปเนาะว่าฟุตบอลมันไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขทางสถิติในอดีตนะ ถ้ามองกันที่ปัจจุบันเนี่ยแน่นอนสองทีมนี้อยู่กันคนละขั้วโลกชัดเจนนะคะแมนยูเนี่ยอยู่ในสภาพที่กำลังมั่นใจนะคะมีโมเมนตัมดีแล้วก็กำลังเล่นฟุตบอลที่ เหมือนนักเตะเข้าใจ position เข้าใจบทบาทของตัวเองมากขึ้นนะ ก็เลยทำออกมาได้ดีนะผลงานคือภาพรวมเนี่ยคือดีกันทั้งทีมเลยนะ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากในยุคของ Carrick นะคือแมนยูเนี่ยเล่นกันได้ดีมากเวลาที่ไม่ใช่แค่เวลาที่ครองบอลแต่รวมไปถึงเวลาที่เราไม่ได้ครองบอลก็เล่นดีด้วยคือถ้าใครสังเกตนะเวลาสมมติแมนยูพยายามจะแก้ press ใช่ไหมจ่ายเร็วสมมติจ่ายเสียปั๊บ ทุกคนทุกตำแหน่งจะขยับทั้งผังพร้อมกันเลยคือพอบอลเสียปั๊บจะพยายามแย่งคืนกลับมาเป็นระบบเป็นทีมมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เห็นได้ชัดในยุคของ Carrick เลยนะคะ ฤดูกาลนี้เนี่ยแมนยูไม่แพ้ ในทุกเกมพรีเมียร์ลีกที่ ครองบอลน้อยกว่าคู่แข่งไม่แพ้เลยนะคะชนะเจ็ดเสมอสอง แล้วก็ถ้ามองลงไปลึกกว่านั้นก็คือถ้าครองบอลต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชนะรวดทุกเกมนะคะ ในทางกลับกันถ้าแมนยูครองบอลเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะกลับมาชนะได้เพียงแค่สี่จากสิบห้านัดเท่านั้นเองนะคะตัวเลขนี้บอกอะไรตัวเลขนี้เนี่ยบอกว่าแมนยูชุดนี้นะคะไม่ได้ต้องการการครองการครองเกมเยอะแต่ว่าต้องการจังหวะ รอจังหวะที่ใช่แล้วเราทำให้ได้เท่านั้นเองนะจังหวะสวนกลับจังหวะเปลี่ยนเกมนะคะหรือว่าจังหวะที่คู่แข่งเนี่ยเปิดพื้นที่อันนี้คือสิ่งที่แมนยูตั้งตารอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละค่ะที่มันจะทำให้เกมที่เจอกับสเปอร์เนี่ยมันน่าสนใจมากขึ้นเนาะ ทางฝั่งท็อตแนมสเปอร์นะคะสถานการณ์เนี่ย ตรงกันข้ามกับแมนยูเนาะอย่างที่บอกไปปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบสี่นะคะไม่ชนะในลีกมาแล้วหกนัดติดคือเสมอไปสี่แพ้สองนะคะสถิติตรงข้ามเลยนะ แต้มเนี่ยค่อนข้างจะใกล้โซนตกชั้นมากกว่า top four ซะอีกนะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าช่วงหลังเนี่ยก็ แฟนบอลเริ่มตั้งคำถามเรื่องอนาคตของโทมัสแฟรงค์แล้วนะถึงแม้ว่าโอเคแหละจะยังได้ไปต่อในแชมเปี้ยนส์ลีกนะแต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจก็คือเรื่องฟอร์มในบ้านสเปอร์เนี่ยเก็บแต้มในบ้านได้เพียงแค่สิบแต้มเท่านั้นนะคะทั้งฤดูกาลมีเพียงแค่วูฟทีมเดียวที่ทำได้แย่กว่าเนาะ แต่ว่าถ้ามองในอีกมุมนึงเนี่ยก็คือมันแปลว่าสเปอร์เนี่ยกลับมาเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ดีมากนะคะ ห้าจากเจ็ดนัด เป็นชัยชนะในลีกนะคะเกิดขึ้นนอกบ้านอืมแล้วก็พวกเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่เก็บแต้มเกมเยือนได้ดีที่สุดในลีกนะคะเป็นรองเพียงแค่อาร์เซนอลแล้วก็แอสตันวิลล่าเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้มันน่ากลัวอย่างนี้แหละทุกคนคือสเปอร์เนี่ยฟอร์มกำลังตกก็จริงแต่ว่าเกมเยือนเขาเล่นดีนะคะอันนี้ต้องระวัง เกมล่าสุดของสเปอร์นะคะคือการเสมอกับ Manchester City ไป สองสอง นะเป็นเกมที่โดนกดทั้งครึ่งแรกเลยนะคะแล้วก็กลับมาได้ในครึ่งหลัง ด้วย สอง ประตูของโซลันสกี้นะคะรวมถึงประตู scorpion kick นะมีทั้งโชคมีทั้งความกล้าแล้วก็สัญชาตญาณดีมากนะลูกนี้ ที่สำคัญเด็กผีอย่าลืมไปนะคะว่าโซลันกี้เนี่ยยิงใส่แมนยูมาแล้ว ห้า ประตูนะคะจาก ห้า เกมหลังสุดที่เจอกัน ตัวนี้จี๊ดนะคะต้องระวังให้ดีว่ามันจะยิงใส่เราอีกไหมนะคะถ้าเขาฟิตนะ นี่เป็นอันตรายอันดับต้นๆของแมนยูเลยนะ ในแง่ของตัวผู้เล่นเนี่ยคือก็ทางแมนยูเองก็ยังคงมีปัญหานักเตะได้รับอาการบาดเจ็บอยู่บ้างนะคะมีแพทริกดอกูนะคะที่ได้รับบาดเจ็บไปแล้วก็ยังอยู่พักฟื้นอยู่นะคะอาจจะนานหน่อยกว่าจะกลับมาเนาะแล้วก็อีกคนนึงที่ยังไม่กลับมาสักทีนะคะคือมาตาเดลิกยังเจ็บอยู่นะยังไม่พร้อม ส่วนก็มีคนที่ต้องรอเช็คฟิตนะคะอย่างเมสันเมาส์อ่าซึ่ง ถามว่ามันกระทบกับการจัดตัวอะไรไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะคะเพราะว่าแกนหลักยังอยู่ครบนะ เรายังคงมีบรูโน่ เฟอร์นันด์นะคะมี คนที่สามารถเล่นในบทที่เขาถนัดได้เนาะคือบรูโน่เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นฟอร์มดีมากมาหลายเกมแล้วนะคะเป็นนักเตะระดับโลกจริงๆอ่ะคือสุดยอดเลยลูกแต่ละลูกที่จ่ายที่แอสซิสต์ได้นะคะ สวยงามทั้งนั้นเลยสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะมากเนาะ ในฤดูกาลนี้เนี่ยบรูโน่ทำแอสซิสต์ไปในลีกนะคะไปแล้ว สิบสอง ครั้งนะคะมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้เนาะ นอกจากนี้เรายังมีคาเซมิโร่นะคะมีไมนูที่คอยคุมจังหวะแดนกลางให้อยู่เนาะแนวรุกก็ยังมีตัวเลือกมากมายนะคะโชว์ผลงานดีกันเกือบหมดเลยนะคะทั้งตัวจริงตัวสำรองจับใครลงไปก็โชว์ผลงานโดดเด่นนะทั้งเอมโบโมคุนย่านะคะอามัดเดียโลนะรวมไปถึงเชสโก้ด้วยนะคะ คือฟอร์มแต่ละคนกำลังมั่นใจกำลังเล่นดีกันทั้งนั้นนะคะ ในทางกลับกันฝั่งสเปอร์นะคะรายชื่อนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ยเรียกว่ายาวเป็นหางว่าวเลยนะเจ็บกันเยอะมากนะทั้ง Maddison นะคะ Kulusevski คูดุสนะคะปอโล Richarlison เจ็บหมดนะคะ Bentancur นะคะเดวิดนะแล้วก็อีกหลายคนมากคือเจ็บเยอะมาก นอกจากเจ็บแล้วนะคะยังมีคนที่ยังต้องรอเช็คฟิตอีกทั้งฟานเดอร์เฟนสเปนโซลันกี้โรเมโร คือยังไม่ชัวร์ทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้คือความแตกต่างที่ชัดเจนของสองทีมนี้คือชื่อผู้บาดเจ็บสเปอร์เยอะมากตั้งแต่เราทำ preview ก่อนเกมมานี่น่าจะเยอะสุดแล้วมั้ง ในทีมที่แมนยูได้ไปเจอนะคะเนี่ยเยอะมากๆเลย พอดูสถานการณ์ผู้เล่นอาการบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยนะคะ แน่นอนสิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้กันมากที่สุดนะคะคือคาดการณ์ line up เนาะทางฝั่งแมนยูเนี่ย น่าจะไม่กระทบมากนะคะ เพราะตัวที่เจ็บไปเนี่ยไม่ได้กระทบกับแกนหลักอะไรมากมายนะ โครงสร้างเนี่ยคิดว่า Michael Carrick มีแนวโน้มสูงมากนะคะที่จะยึดทีมเดิมเป็นหลักแล้วก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ทดลองอะไรมากนะคะ เพราะว่ามันสำคัญที่จะต้องรักษาโมเมนตัมอะนักเตะกำลังมั่นใจกำลังเล่นได้ดีแบบนี้นะคะ ก็น่าจะใช้ชุดเดิมไปก่อน แล้วก็ถ้าใครจี๊ดจี๊ดโดดเด่นหน่อยก็อาจจะส่งมาลงช่วงหลังแบบที่ไม่ได้ส่งท้ายเกมมากส่งแบบมีเวลาให้เล่นอยู่อย่างเงี้ยเหมือนเชสโก้นัดที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะคิดว่าอย่างนั้น ผู้รักษาประตูนะคะแน่นอนเป็นเซนเนอร์ลาเมนเหมือนเดิมเนาะผลงานมั่นคงมากช่วงหลังนะคะทำได้ดี back four นะคะฝั่งขวาก็คงเป็นดาโลนะคู่กับเซนเตอร์ที่ เน้นประสบการณ์นะอย่างแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ลิซันโดมาติเนสเนาะ คือสองคนนี้ยืนคู่กันอะถึงแม้ว่าจะไม่มีเดลิกแต่มันก็ไม่ได้กระทบอะไรมากมายนะคะเพราะว่าก็กองหลังแมนยูตอนนี้ก็ค่อนข้างนิ่งพอสมควรทำได้ดีในหลายๆนัดแล้วนะคะแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยโอ้โหโดดเด่นมากๆค่ะเล่นดีช่วงหลังพอเนี่ยนักเตะแมนยูนะพอใกล้จะหมดสัญญาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะคือเล่นดีมากกลับมาโชว์ฟอร์มโดดเด่น แล้วก็สองคนนี้ก็ดูเข้าขากันดีนะพอได้เล่นด้วยกันบ่อยขึ้นเนี่ยก็เริ่มเหมือนเข้าใจเกมดีเนาะในช่วงหลังมานี้นะคะ ทางแบ็กซ้ายเนี่ยก็คงเป็นเจชอนะคะลูคชอเหมือนเดิมเนาะ ส่วนตรงกลางนะคะแดนกลางเนี่ย Carrick ก็คงจะใช้เหมือนเดิมนะคะคาเซมิโร่คุมจังหวะคู่กันกับคอบบี้ไมนูเนาะเติมพลังเติมความสดนะคะแล้วก็ยังพาบอลไปข้างหน้าได้นะอันเนี้ยก็คือหวังพึ่งได้อยู่เนาะ ส่วนแนวรุกสามตัวหลังหน้าเป้านะคะตรงนี้มีความยืดหยุ่นสูงนะคะแต่ว่าถ้าดูจากฟอร์มล่าสุดเนี่ยก็อามัดเดียโลน่าจะได้ยืนทางขวานะแล้วก็บรูโน่ ฟาร์นันด์ก็เล่น playmaker นะคะอิสระตรงกลาง แล้วก็ทางซ้ายก็คงจะเป็นมาทูสคุนยานะคะ ส่วนตรงหน้าเป้าเนี่ยแหละที่น่าสนใจนะคะคือ โอเคแม้ว่าเชสโก้นะคะเบนจามินเชสโก้เนี่ยจะเป็นฮีโร่เลยในนัดที่แล้วนะคะมาช่วยให้แมนยูชนะได้นะคะแต่ถ้ามองในแง่ของความต่อเนื่องนะทุกคนเรามองว่า เอมโบโมอ่ะน่าจะมีโอกาสสูงที่จะได้ลงออกสตาร์ทก่อนนะคะ เพราะว่าคือถ้าเราจะหวังพึ่งลูกแบบรอจังหวะลูกสวนลูกหลุดใช้ความเร็วอะไรเงี้ยเอมโบโมก็ยังคง ทำได้ดีนะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเอมโบโมก่อน ส่วน ขยับมาทางฝั่งของสเปอร์นะคะบอกตามตรงเลยว่า line up เนี่ยน่าปวดหัวแทน Thomas Frank มากนะคะคืออาจจะต้องใช้วิธีการแก้โจทย์กันหน้างานมากกว่านะเพราะว่ารายชื่อผู้บาดเจ็บเนี่ยเยอะมากยาวมากจริงๆนะคะแล้วก็หลายๆตำแหน่งเนี่ยยังต้องเช็คฟิตจนนาทีสุดท้ายอยู่เนาะ ถ้าจะจัดได้นะคิดว่าสมมติผู้รักษาประตูนะคะก็คงจะเป็นวิคาริโอเหมือนเดิมเนาะถึงแม้ว่าแนวรับสเปอร์เนี่ยช่วงหลังจะเป๋ๆหน่อยนะคะแต่ว่าวิคาริโอยังคงเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยเซฟในหลายๆเกมนะคะช่วยทีมเอาไว้เยอะมากเนาะแนวรับเนี่ยถ้าหากว่าจะเป็นผ่านความฟิตนะคะก็คงจะได้ยืนแบ็คขวาเนาะคู่กับเซนเตอร์ซึ่ง ก็คงจะเป็นคริสเตียนโรเมโรนะคะจับคู่กับมิกกี้ฟันเดอร์เฟนถ้าไหวทั้งคู่นะ อันนี้ต้องรอดูนะคะ แบ็กซ้ายนะคะ ก็คงจะเป็นอูโดกี้นะ เป็นตัวเลือกที่ไว้ใจได้สุดตอนนี้นะคะ แดนกลางเนี่ยคิดว่าแฟงน่าจะเลือกความรัดกุมนะคะ ใช้อีปิซูมานะ ยืนคุมแผงหลังเนาะ แล้วก็มีคอนเนอร์กาลาเกอร์นะคะ อาจจะช่วยวิ่งช่วยไล่ช่วยปะทะอะไรประมาณนั้นนะ แนวรุก สาม ตัวเนี่ยคงจะต้องปรับไปตามสภาพร่างกายนะคะ ถ้าโดมินิกโซลันกี้ฟิตทันนะ ก็จะยืนเป็นหน้าเป้า โดยที่มีโลโคมัวนี่กับซิมงนะคะ คอยสนับสนุนจากด้านข้าง แล้วก็พื้นที่ระหว่างลาย อีกตัวเลือกหนึ่งเนี่ยก็คือถ้าสเปอร์ต้องการความเร็วในจังหวะสวนกลับนะคะ ก็อาจจะเป็นโอเดอร์แบร์หรือไม่ก็มาติสเตลก็ได้นะ เพราะฉะนั้น line up ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าจัดได้นะ อืม ของสเปอร์เนาะ ตรง พอทีมมันแบบเสียเปรียบเยอะแบบเนี้ยทุกคนคือสถานการณ์ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ตัวผู้เล่นก็บาดเจ็บเยอะอะไรเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่เรากังวลนะ คือ ความกดดันเนี่ยมันจะมาอยู่กับเราหรือเปล่านะ กลัวเหมือนนัดที่แล้วอะนัดกับฟูลแลมอะเราแบบรู้สึกว่าแมนยูอะเล่นกดดันไปหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบถ้าถ้าเจอกับทีมที่เราเป็นรองอะแมนยูจะเล่นแบบไม่ค่อยกดดันจะเล่นสบายเล่นชิลเหมือนเล่นกับ Man City เล่นกับ Arsenal อย่างเงี้ยมันดูธรรมชาติมันดูแบบนิ่งมันดู smooth โอเคอะแต่ว่าพอเล่นกับทีมที่แบบเหมือนจะกดดันเพิ่มอะเรากลัวแมนยูจะแบบ ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ อันนี้คือต้องมารอดูกันนะคะเพราะว่า สถานการณ์สเปอร์เนี่ยเป็นรองชัดเจนนะตัวเจ็บก็เยอะ ช่วงหลังฟอร์มก็ไม่ค่อยดีนะคะฟอร์มแมนยูเนี่ยร้อนแรงกว่าเนาะ แต่ว่ามันไม่ชัวร์ไงทุกคน อ่ะ พอดูข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วนะคะคือ ต้องบอกว่าอย่างที่บอกเนาะว่า อะไรๆมันดูเข้าทางแมนยูมากกว่านะคะทั้งฟอร์มทั้งสภาพทีมโมเมนตัมต่างๆนานานะแต่สเปอร์ก็ยังคงเป็นสเปอร์ค่ะเขายังคงมีคุณภาพยังมีความอันตรายแล้วก็สถิติย้อนหลังอะไรเงี้ยมันก็ยังเข้าข้างสเปอร์อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าฟุตบอลเนี่ยมันจะวัดกันที่ปัจจุบันไม่ใช่อดีตก็ตามนะแต่เรา เราก็ยัง กลัวใจอยู่นะ สกอร์นะคะถ้าจะต้องคาดการณ์เนี่ยเราคิดว่าแมนยูชนะได้นะแต่อาจจะไม่ clean sheet ก็ play safe ไปหน่อยก็ตีว่า แมนยูคงจะชนะสักสองประตูต่อหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะคิดว่านะคิดว่าสเปอร์น่าจะยิงได้นะคะ เป็นเกมที่น่าดูนะแล้วก็ต้องมารอลุ้นกันว่าแมนยูจะเก็บสามแต้มได้อีกไหมนะคะ Carrick จะพาทีมชนะรวดสี่นัดติดเลยไหมต้องมารอลุ้นกันนะคะทุกคนคิดว่ายังไงบ้างคะกับเกมนี้คิดว่าสกอร์จะออกมารูปแบบไหน แมนยูจะเก็บสามแต้มได้หรือเปล่าคอมเมนต์คุยกันหน่อยค่ะ คุยก่อนเกม Mookji ก็จะประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย